คำย่ามแรลงง้อค่อยลงกินน้ำอาบน้ำพี่น้องเ้ยง้อค่อยลงอาบน้ำอาบแรง cái tụi nhầy Ô, Quay đoàn thì ổ cái mày đó này.

สบายดีพี่น้องมื่อนี้มื่อนี้ยใช่ไหมบ้านแห้งอยู่น้องพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำน้องน้องหน้าบกแหละเนี้ยชิลองมาว้านด้วยก็ชีได้บ่บ้านมันก็ยังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้ปิ่งได้จีแรงแห้งหน่อยนะนี่น้องมาว้านสิได้ ้องมันลึกเท่ากับเอาเสือกข่ยนี่เอา โอ้ยเฮจีเสียจเสียกันเดยวนี้เลิกเออไปใหแล้วท่านึงจะมีเสียขจใส่เสียก็ใส่เสียก็ตีผมผมพ่วนน่ดเยนี่ี่กันเอาไปเอายามเอากอนผูกเชือกใส่น้ำมันหันจได้โอ้แม่นเนาะเออโอเพอนีเฮจีอยเาบอเอาจากุดท่านึงฮะบุได้ฮะโอ้เ้เฮเสียอีกแล้วจมาน่เนี่เอเนะฮะเสือควายไดฮะนี่นะนี่นี่สดิงสดิงเกิน Đây, Lý Áo Còn để, cổ, cổ phải tin như thế nào Tin Ừ Ừ, khăn nóng tới hẳn đây, nóng tới hẳn đi đi Phủ nóng tới hết ba lại nóng tới này đây con Phải đi, ăn này con Chúng này có sầm bị nữa Đấy Vẫn còn tặng cho con đấy, đây, bao khá cọng khỏi con Ồ, ngàm lắm Chúng lại xay vào đây chuyện

Ban hẹn bên vào <laughs> bà đi kỳ đọc rồi. nó <laughs> à, <laughs> ừ. à, cũng bận bỏ đi mua bà bàn hẹn em bên hẹn bà muốn đi nó mua bán chết nè bà em bên nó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  bên

ตันวเขียวายเขีวยจักจดเลยนี่จับบอไย่างไรนี่เฮ้ยมานะมนะนี่แมนบอสจุดเลนี่เฮ้ยว้าว้ปรากฏปรากฏพี่น้องเ้ยอะไรปรากฏม้าเี่าอะไรเี่ยอะไรเน่าต่ำเน่าดอมึงปรากฏเสอม้านี่เดี๋มนเนาะม้านย่งไรเดียวเลี้ไงเดี๋งวจ่าฮีโอ้มงจะห่าว้พี่น้องพวก ไปประกดแล้วตัวนึงพ่อได้ปิ้งตับุ่งได้นี่เอ้าค้างไ้เออหัวยามันแข็งไม่ใช่ได้เรือน้องแต่นะฮะใช่น้องแต่นะฮะได้ยาปรกดแล้วจับเยอะห่อยจับเอหน่อยมาเโอ้มาแ tặng à, phải xếp mũ mấy trọng rồi thật léo sao ừ. cái bà xếp bố là... đứng... ừ, đây là Tâm tăm rồi cho đi cái đạp con đấy cái gì bột cốt nào bột cốt, nội thôi cốt của phong từ mẹ tình mana mana apa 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 pi oh soang no so godik apa soang tuai apa apa keluarga tangan jemuan aku terhidup muncul jepe hehehe apa pengen apa ni pula chấp chuyện chấp chuyện chấp chuyện Mới còn chấp sửa, Thật léo, Ở đây chấp chùm chấp chưa Để chưa tổ Bắt chấp man đi chưa cắt bạn đó, đây, hả? Vâng, cứ ở đây. Đâm một khoảng, cắt đâm đi, cái đi. อย่บนกันเนาะเออโอ้เอาเอิดมุขวางขักแล้วอะไรขัดีิขักแล้วนี่พี่น้องมาบาบกันได้ดิตั้มเลี้ยาให่ตั้มเลียงหของดูซิของนีบอกว่าพวกของนี่

ทักแล้วือขนาดนะโอ้ืเลยเลผูกปรากดแต่ปรากฏสุดซดเลยปราะวานขึ้นบุตรโอ้จะบเป็นมุมหน่อยจะบเก่งจะบขุดประมาณเขาจะมาจะมาสวนเนี้ยยดีเ็หนาะสามสี่มุงเนาะเออกําลังแบบโอเคมือนะและมาในที่สามนะท่าเดียวสามโต

นี่ีกันทายเมีขคันคาแจ้มีนะฮะมีมีเลย้มองนี่เมีไหมนะเออแล้วใหม่มี่มีใหม่มีใหม่ไหมนมีใหม่ไหมนะฮะใหม่เลยเอาเบอร์นี่นี่เนาะเออคือคือยุ่งเนี่ยเลยฮะบานมุ่นขนาดแล้วปีงจับขาบุมี่เนาะปลาบรรุงอะไรก็ทำตำเลยจับใช่ไหมยี่ตะโขบขักแล้วมุ่นมีบานเนาะเนื้อน่อยกน ก no ็ว okay. okay? well, oh ุ้ยเหมือนมาทีเดียวมึงไม่มีแต่ข้าพู้อยากเขย่าอไรบ้างล่ะถืกีฬาใช่ดิปลุกคนดิ ประกอีกอะไรม่้องเอ้ยาแล้วมานอีกเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยสองสามสอามสี่เซตสามสิบอันนี้มาเลยนะนี่โอ้ตัวยางมาโอ้เลยโอ้ยวานบุบนุน่มันเลือดมันเ็้เลยโอ้ขมันนี่โอ้เลยเอ้สามสี่ตัวผมเนาะในขาวเดียวสามตัวเลยตัวนึงนี่หนุ่มใช่ยุ่มาแล้มือเลยปรากฏหันหันนี้หันนน้าหน่นี นี่วะพี่ลุงฮะโบแมนมโบแมนอะไรอะไรคับเลยดีไปเบื่อันไปเบล่อเป่เนมันเบื่อหรือเแล่าเนาะขด่นเลยนี่คับเล้มาในนี้สามสี่โตนะครับเีีเอาแล้วแลกแล้บุได มองไม่ไบอกด้ยไปบนอยูน้องไงขนาดพี่้อง้ยฮะไม่นี่เ้ยคันบ่อนี่บนบงหนี่บ่อนี่บ่อนี่หักเลืกนี่บ่อเลืกตเลืกเียมีสียงเอาเอาเอาเสียงดวงถ้ามีไม่บเอาบอน่ก่อนสภพมือให้ด บาอีแล้วอาด้วยจิตับเสีวะัก่อนฮะบูเหขาลายี่กขาทวผิดเหขาเหี้าสดเสีป่ามีบอลนี่เบิ้งแล้วก็นี่น้ขนาดนึงเลยมันนดีน่นอนลครับมนลงโดสิงก่อน อันนั้นนะเฮีาที่เฮี้บกาชีได้นุ่เออบามันมันน้องนี่ว่าป่าแข้งหลายเออจะนอยไปคืนนี้ปุมๆปะขาวคักแท้สิเอกเลยฮ้ยก้เลย้ยกเลโก้ก้ดิโก้ดก้ดก้ดิโก้ดก้ดก้ิก้กกกดด โอ้ยบอลไรฉลงกดีได้ืม่อยลงไกันตาเนี่โอ้ยไม่ไดิอไม่ไโอ้ยบานี่ยองไปหนของหยของลอไว่ยเ้ยได้ม่ไยดิปลาม่ค่อยๆค่ยจะได้ไมกออยู่โอ้ยวยเ้ยจ้หยของ้ยงอ้นะ

่ายเลใม่ม้นี่มีไม่พอมอดึงดึหางไม่ขึ้นกัได้เกือบพี่น้องเอ้ยแหยงงเลยโอ้โองงาไม่พร้อมันป้าเนาะโอ้เป็นก่อ ยังย่ามาดปโอ้่ขกันนี่ยอเคอ๋อเขยฮะขย้มฮมขึ้นมาได้โอมีแต่บอลเดียวนะใหม่หม่ข่มันม่ใม่น่อยเนาะโอ้ยบอยาโอ้ใหม่อันนี้ซื้อมายอาลุงตุ้งติงกันหอเต็มโซนเนาะเืองตีเห่อ่ขแต่พึ่หากินมันเฉยๆแด้ คนอาศิคน่ว่าอาศิอาศิรักคนอาศิรักคือป็นหน้าเวทีตายผัวงาไหมงาไหวได้ขนาดเอะรบุมบมใหม่ผวไรวะบ้าบ้าดูชิันวันไว้่ะ ยุงนักาเนี่เอ้าโอ้อหเห็นวหมอกาทนหมูน้านาะนี่ว่าดัมอกูได้ิหมอกิเอามอกห่ไปเจะไอ้ป่าได้ขุอกว่าได้เด้วยใส่ขายไมู่กจัปุ๊บจุกจกบจักจก มาด <uh> ้ยเห็ดเชนแล้วเฮน้มันขาดขาดให้วดอีกเลยเออคณะคอยปุดอี่ับอสขันให่ใหญ่เ้ยใหญ่เลยมีอะไรอีอันนี้แห่สีเชนไปทำเชนไปเออมีอันนแต่รับละโอ้ยระยแค่มีแหใหญ่กูเห็ดเลยถ้าจะกินป่านอีนี้แกมไ่ได้เนียงบนี้ มาหากราไปเอาเียนี่ไน้ยือล่หย่ได้อยู่แล้วน้ำแข็งเออไปน้องไปน้องผูดเดอีหัวัวหัวตได้เดี๋ยวมใหมเลยขำมันหอบก่อนยู่คำดน

Bạn. Đây, gì đó, <laughs> bốt, bốt, bốt đi. Bạn. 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 khoai Bạn. coi Bạn. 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 mì Bạn. À? À? Bạn. เอานี่นีแจ้แถวนีีอนนี่ปามาอยู่ในนี่แล้วนี่อวนี่ปลาลายบอลโอ้แม่นี่กบน้องต่เดี๋ยวมเบไหมอ้เสีแต่คำเนาะยาไเอาน้องเอ้ลุ่นอีก

ใหม่แล้วนี่เียหม่แล้ววะฮะไหม่แล้วผุ้าอย่ังี้มันมีไม่บ่านือเจอขึ้เป็นมีโอ้เป็นมันมีไม่บ่เหียควองเด้พิศพงศเดียวดิอันบุีไอ้เดเท่าหน่อเลยแขาเยปาดก็ตันเถือโอ้ยไม่โอ้เลยเออโอ้เลยยังมดียวหนึงมีเสวยใม่มีปานน่ะเ่หมีไม่โอ้ อบมยังเอาเเท้ิอัน้องนี่น้นีเดียบนีก่นนะบมี่อนี้ทิีบีอ่ะเบ่มี่บอลน่ิมีแหละคอยว่าเรื่อท้หนมีมีแ่มีด้วยเอ้าเอใชอกวนตีมันตื่นนะฮะนี่โบย่นะตื่นมันมีป่านี้ท้ิไม่มีปยังมี่ฮกันรแนี้ฮะไ่มีเปนวันแนาะแทวนี้มีนี่แถวนี้นี่นี่กลางแท้นี่มีนี่

ใช่เม็ดมีอยู่บ้างบ่มีนะนี่ฮะแบงน้องอยู่บ้างไเดียวนาะน้องน้องตัวเนี่ยอาบนงมุดบนี่เนี่ยเจ้งขับบนลแ้นะขับตลองเบิ้งสะน้อนขา้วนลอ๋อาเดียดเนาะพี่เลอกเอ้ยใ่แบไหนนะอ๋อลองเบิ้ง ไมีขาดไรเลยแล้วผมห้มันก้อเดียวไปเหาอได้ปะโอ้งอีเลยมัดอะไรนะเอาไม่ไม่โอ้โหเร็ว้าถึงยอดนี่อะไนะโอ้งเร็วเลยมันอะไรนะนี่นะนับมันอะ อนี่นีบวนี่ปาหับนี่ไอ้บานนึงเนี่เศาเลยนะวางแหงเลยนะนี่เนี่ยมันขำเลยเด้เบื้องนั้นบ่เบื้องนี้นี่อ้าวสันมันขำเลยเด้อ๋อปลาชุ่ยไทยนี ได้ไม่ได้ก็มันรุนนกันแต่พอคอยใหญ่ใครเนาะเออจะคือแนันึงของเวยบแฮมันเบามันหน่อยเด้เนาะบ่ว่ากูหูเสือกก็ดีมันบ่อ้คือไหลมือน้ามือน้ม่เห็ไหมให้ใหญ่มาตีอะ chào hả ủa xin chào